สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ ใต้สะพานภูมิพล1นะครับทางฝั่งพระราม3นะครับ เพื่อพาทุกท่านมาชม บรรยากาศของสะพานภูมิพล1นะครับ ฝั่งพระราม3นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูไปชมกันเลยนะครับ ที่มองเห็นนั่นก็คือสะพานภูมิพล1นะครับ แต่ฝั่งโน้นเป็นพระประแดงนะครับ ข้ามมาจากพระประแดงนะครับ แต่ที่เห็นนี่เป็นพระราม3นะครับ นะครับที่มองเห็นนะครับ อยู่ฝั่งพระราม3นะครับ มาจากพระประแดงไปพระราม3แล้วขึ้นจากพระราม3มาพระประแดงนะครับ ส่วนที่มองเห็นเป็นวัดด่านพระราม3นะครับ ฝั่งโน้นที่มองเห็นนะครับเป็นพระประแดงนะครับ มองเห็น คลองลัดโพนะครับ บริเวณนี้มีเรือข้ามฟากด้วยนะครับ จากฝั่งพระราม3นะครับ ไปพระประแดงนะครับ สำหรับจักรยานยนต์นะครับ ข้ามนะครับ และผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่มาจากทางกรุงเทพนะครับ ไหลมานะครับมา เพื่อจะเข้าโค้ง ไปกรุงเทพฝั่งบางนานะครับ จนจะโค้งมาเข้าที่พระประแดงนะครับ ที่มองเห็นสะพานภูมิพล2นั่นแหละครับ นะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ ใต้สะพานภูมิพล1นะครับ ฝั่งพระราม3นะครับ ที่นั่งอยู่นี่เป็น ตม.สะพานภูมิพล2พระราม3นะครับ ส่วนเรือข้ามฟากนะครับ ก็เป็น ฝั่งพระราม3ไปลัดโพนะครับ พระประแดงนะครับ มองจากจุดนี้ไปทางฝั่งพระประแดงนะครับภูมิพล2นะครับจะเห็น สะพานที่สวยงามนะครับคดเคี้ยวนะครับ เรือข้ามฟากนะครับ จากฝั่งพระราม3นะครับ ไปลัดโพพระประแดงนะครับ เรือข้ามฟากนะครับ จากฝั่งพระราม3นะครับ ไปพระประแดงนะครับสำหรับท่านที่ ใช้รถจักรยานยนต์นะครับ จะสามารถข้ามมาพระราม3ได้นะครับ จาก บริเวณ ฝั่งลัดโพนะครับ พระประแดงนะครับ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตกปลามั่งนะครับ นะครับมองจากฝั่งพระราม3นะครับ จะเห็น คลองลัดโพนะครับ ที่ระบายน้ำจาก แม่น้ำเจ้าพระยาจากกรุงเทพนะครับ ฝั่งพระราม3ไปพระประแดงเลยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นั่นก็คือบรรยากาศสะพานภูมิพล1พระราม3นะครับ เป็นสะพานภูมิพล1ฝั่งพระราม3นะครับ ครับนี่ก็คือสะพานภูมิพล1นะครับ ฝั่งพระราม3นะครับ บรรยากาศอีกมุมหนึ่งของสะพานภูมิพล1นะครับพระราม3นะครับ บริเวณนี้ก็คือทางขึ้น สะพานภูมิพล1ทางฝั่งพระราม3นะครับ ครับนั่นก็คือบรรยากาศของสะพานภูมิพล1นะครับฝั่งพระราม3นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับ การรับชมและติดตามครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ